สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านในช่องหมีทำได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน แบตเตอรี่ iphoneX กันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ บวมนะครับบวม เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เริ่มกันเลยนะครับ วิธีการแกะก็อันดับแรกก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อต หาฝา ดูกันยาวๆนะครับ หาฝาแยกไว้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไขควง อ่านี่นี่ขันไม่ออกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เกลียวหวานหรือเปล่า นี่ หลายๆท่านก็น่าจะเจอในเคสแบบนี้นะครับ เกลียวมันหวาน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหาทางให้เกลียวตรงนี้ ออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกมันก็ขันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ เหมือนจะงานเข้า หรือเปล่าอ๋อไม่เข้านะครับ โอเค อ่า เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ที่เกลียวมันหวานน่าจะมีการแกะมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับ เครื่องตัวนี้ผ่านการแกะมาแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างในเขามีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจิ้มไปเลยครับ ตรงมุมตรงนี้ สูตรนี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ แกะออกมา ใช้เล็บเรานี่แหละครับลูดไป นะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เล็บเรามีประโยชน์มากนะครับลูดไปเลยครับ คิดไปเสมอนะครับว่าเครื่องของลูกค้าหรือว่าเครื่องที่เอามาเปลี่ยนเนี่ย มันมีความสำคัญต่อเรา เพราะฉะนั้น เราต้อง แกะช้าๆนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่องดูตรงขอบให้เรียบร้อย นะครับ ว่ามันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า นะครับ โอ้โหวันนี้แสงไม่ได้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน นี่ครับ เขี่ยกาวออกมาให้หมดเลยนะครับ ใช้เล็บนะครับ ใช้เล็บให้เป็นประโยชน์ลูดออกมาเลยครับ อ่า อ่า เหมือนที่เราคิดไว้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรื้อนะครับ อันดับแรกหารูน็อตก่อนนะครับ คือถ้ามีสติกเกอร์แปะแบบนี้นะครับ เราต้องหารูน็อตนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตครับ น็อตตัวที่หนึ่งนะครับแยกไว้ให้ชัดเจนนะครับแยกไว้ให้ชัดเจน นะครับน็อตตัวที่ไหนเอ่อน็อตแกะออกมาจากตรงไหนยาวสั้นยังไงนะครับ อย่าไปพลาดเพราะคำว่าน็อตนะครับสมาชิกทุกท่าน พี่ๆครับ อ่าแกะมานะครับ หลังจากนั้นก็ยกนะครับยกซิงค์มา อ่าน็อตกระเด็นออกไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยหา แกะแบตเตอรี่ครับ กระเด็นไปไหนแล้วเอ่ย เรื่องของเรื่องคือตอนนี้น็อตมันกระเด็นนะครับมันกระเด็นเราแกะแบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่นะครับคือแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยหานะครับ เรางัดแบตเตอรี่มาช้าๆนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับว่า เครื่องตัวนี้เคยเปลี่ยนแบตมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะติดกาวไว้เยอะแยะมากมายยังไงเราไม่รู้นะครับตอนนี้เราไม่สามารถเห็นด้านล่าง ได้นะครับเราก็พยายามงัดช้าๆนะครับ งัดช้าๆระวังไฟลุกนะครับสมาชิกครับ เดี๋ยวเราหาน็อตก่อนดีกว่าเผื่อมันไปช็อตนะครับ คว่ำลงมา เคาะนะครับ แล้วเรามาเปิดดูว่ามันมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้กระเด็นไปไหนแล้วนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยหาอีกทีหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับอ่าเพราะว่าเราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับตอนนี้ เราก็งัดช้าๆนะครับงัดช้าๆไม่ต้องรีบ นะครับอย่าลืมนะครับ คิดไว้เสมอเครื่องลูกค้าก็เหมือนเครื่องเรานี่แหละครับ งัดไปช้าๆอ่า หลังจากงัดได้แล้วนะครับเราก็ แกะกาวตรงนี้ออกมานะครับกาวตรงนี้ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงสำหรับหลายๆท่านนะครับแล้วก็สำหรับผมเองด้วย นะครับ แต่ถ้ามันแกะไม่ออกเราก็ต้องใช้วิธีการงัดนะครับ ขออนุญาต นะครับเสียงอาจจะดังนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโยกครับใช้วิธีการงัดแล้วก็โยกแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ งานชิ้นโบแดงแบบนี้ไม่ต้องรีบนะครับ หาที่ที่เรา สามารถ อะไรนะ ทำได้แบบอิสระนะครับ เดี๋ยวเราจะงัดตรงนี้นะครับเพื่อจะเอา ไอ้สติกเกอร์ตรงนี้ออกมานะครับสติกเกอร์ตรง ตรงอะไรนะตรงไอ้ เขาเรียกอะไรอะใต้แบตนะครับไอ้ขาวๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำให้มัน ออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบตแท้เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับแบตแท้เนี่ยมันจะดึงออกง่ายกว่า นะครับแบตติดเครื่องเลยนะครับมันจะดึงออกง่ายมากๆตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะลองงัดไปเรื่อยๆนะครับงัดไปแบบนี้ครับ ไปช้าๆนะครับคลิปเต็มเลยนะครับไม่มีการตัดต่อนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวใหญ่ นะครับ งัดต่ออีกที มันก็จะเริ่มคลายแล้วนะครับ สติกเกอร์ก็จะเริ่มคลายเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะทำคลิปนี้ช้าๆนะครับถามว่าแกะเร็วได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการให้เพื่อนๆได้รับชมให้เต็มอิ่มเป็นไปเลย นะครับ ตอนนี้ขอเคลียร์น็อตแป๊บนะครับเพราะว่าน็อตมัน กีดขวางทางจราจรอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับจะได้มีที่ จะได้มีที่ที่เราสามารถ ขันน็อตออกมาได้แบบ สบายๆโอเค ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปไม่ต้องรีบครับ นี่ครับผมก็จะใช้ไอ้แบบนี้นะครับดึงออกมา เขาอาจจะหลุดไม่หมดนะครับอาจจะหลุดไม่หมดแต่ว่า เราก็ต้องงัดไปเรื่อยๆแหละครับ ที่จริงใช้ไอ้ อะไรนะไอ้ น้ำยาก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับว่าวิธีแกะแบบบ้านๆที่สุดนะครับแกะยังไง งัดไปเรื่อยๆครับนี่คือวิธีบ้านๆสำหรับผมแล้วนะครับ บ้านๆที่สุดเท่าที่เคยมีเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ หลุดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ใช้มือเลยครับ หลังจากนี้ นะครับดึงช้าๆนะครับมองดูสายแพด้านล่างด้วยนะครับมองดูสายแพด้านล่างด้วยว่า มันจะติดเอ่อ แพร fast charge มาหรือเปล่า นะครับ ดึงช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ ผมก็พยายามข่มใจตัวเอง นี่เห็นไหมครับมันจะมีแพรอยู่อันหนึ่งนะครับ ก็คือแพรกล้องหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ครับ แพรกล้องหน้าก็จะหลุดติดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น นี่ครับ มันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเลยนะครับสำหรับ ช่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ยากเลยแหละครับทีนี้ ตรงนี้มันจะยากขึ้นนะครับเพราะว่า แพรกล้องหน้ามัน ติดมาด้วยแพรกล้องนะครับมันติดมาด้วยแล้วทีเนี้ย ถ้าใครใจร้อนนะครับดึงพรวดเดียวเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสายแพรมันหลุดติดมาแล้วเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ช้าๆนะครับช้าๆ โหดมากครับเขาติดแบตเตอรี่มา โอ้โหติดมาแบบนี้ได้ไงครับมันไม่ได้เลยนะครับผมจะบอกไว้เลย นี่ครับ โอ้โหยุ่งแล้วครับทีนี้ยุ่งเลยครับ งานงอกนะครับทีนี้ ต้องใช้สูตรเดิมเห็นไหมครับมันมันมันติดมายกยกแผงแล้วครับทีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วดึงออกมาช้าๆนะครับอย่ารีบนะครับอย่ารีบขั้นตอนนี้อย่ารีบนะครับ เทขาดได้เลยนะครับนี่ลอกมาทีละนิดนะครับ โอ้โหไม่สมควรติดนะครับผมบอกเลยไม่สมควรติดทับสายแพนะครับสมาชิกทุกท่าน นะครับ ไม่ว่าช่างใหม่หรือช่างเก่านะครับผมจะบอกไว้เลย นะครับสายแพตรงนี้อันตรายมากๆนะครับอันตรายมากๆอันตรายหน้าที่นี้คือไม่ได้เจ็บตัวนะครับแต่ว่า ก็ควรระวังเลยครับในการติด สายแพไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปติดทับสายแพเด็ดขาดนะครับอย่าไปติดทับสายแพเด็ดขาดคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับสมาชิกทุกท่าน ถึงเวลาการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต้องเอาแบตใหม่มานะครับนี่คือแบตใหม่นะครับแต่เขาติดสติกเกอร์แบบนี้ทำให้รุงรังนะครับรุงรังภาษาใต้เขาเรียกรุงรัง นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดออกครับ อ่า นี่ครับ เมื่อตัดออกแล้วนะครับเราดูได้เลยครับว่าเรา จะติด ตรงไหนที่มันปลอดภัยที่สุดนะครับในบรรดาตัวบอร์ดนะครับที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสายแพหรือโดนสายแพน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะครับเราก็ติดไปเลยครับ นี่ครับ วิธีการแกะนะครับง่ายๆครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมก็จะลอกอันนี้ออกนะครับ ถามว่ายากไหมยากนะครับยากนะครับถ้าใครไม่รู้เมื่อกี้นะครับก็คือดึงสายแพขาดเลยนะครับขาดเลย อย่าลืมนะครับปลดล็อกตัวนี้ด้วย นะครับ ปลดล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค อ่าแล้วก็ติดแถบยาวตรงนี้ไว้สักอันนะครับนี่ ให้มันทับกับอันเก่านี้นะครับ เพราะว่าเวลาแกะออกมามันจะได้ ยก ช่วยกันมาเลยนะครับ อ่าโอเค ขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าเราสังเกตเขี้ยวแบตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งของมันนะครับเราต้อง พับขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วลงล่างครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่ครับ นะครับใส่เขี้ยวแบตให้ลงก่อนนะครับใส่เขี้ยวแบตให้ลงก่อน นะครับให้มันดังกึกก่อนนะครับ โอ้โหไม่ลงครับไม่ลง ยากครับผมจะบอกเลยไม่ได้หมู นะครับไม่หมูเลยนะครับ นะ เมื่อใส่แบตเตอรี่ลงแล้วนะครับ จัดเรียงแบต นะครับจัดเรียงแบตให้เรียบร้อย นะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่ครับ นี่ครับ วันนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ทุกๆขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกบจอด้วยนะครับทำให้จบพิธีเลย นะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตยาวนะครับ แล้วก็ตัวตัวตัวท้ายสุดก็เป็นน็อตยาวนะครับ นี่นะครับ เป็นน็อตยาว สายแพมันยืดหดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับอ่าหลังจากนั้นแล้วก็คว่ำครับ จุดสังเกตของเขานะครับวิธีการประกบจอนะครับดูเงี้ยงด้านบนให้ดีๆใส่เงี้ยงลงไปก่อนนะครับถ้าด้านบนลงนะครับทุกอย่างก็ลงครับบีบไปเบาๆครับ เห็นไหมครับอาการจอบวมก็จะหายไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ